ทหารนะฮะมา
คำถามครับ หนูเป็นเซลส์ เดินทางต่างจังหวัดคนเดียว ซื้อปืนพกป้องกันตัวได้ไหมคะ
เซลล์รู้สึกจะอ้างลำบากนะเป็นเซลล์นะลูก พกได้ต้องซ่อนไม่ให้ตำรวจเห็นน่ะ เซลล์ผู้หญิงผู้ชายอ่ะ เซลล์ผู้ชายคือ ตำรวจเนี่ยเขาค้นไม่ไหวแล้วครับเวลาเขาตั้งด่านที่ถนนเนี่ยนะครับ รถมาเยอะแยะเลยเป็นพันๆคันหมื่นคันเนี่ยเขาจะดูเป้าหมาย เป้าหมายหนูสักยันต์เต็มตัวเลยอย่างเงี้ย ดูท่าลุกลี้ลุกลนเขาก็ค้น นะครับแต่เรียบร้อยเรียบร้อยทำมาหากินเนี่ยเขาก็ไม่ค้นเสียเวลายิ่งเซลล์บรรทุกของเยอะแยะไปหมดเลยจะซ่อนไว้จุดไหนก็ไม่รู้เขาไม่ลื้อมาค้นแล้วครับ หนูลองไปยืนริมถนนเนี่ยรถวิ่งผ่านเป็นพันคันเลยมันค้นทุกคันไม่ได้หรอกครับเว้นแต่เขาได้รับแจ้งหรือมีพิรุธ